สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family นะครับวันนี้เราก็มาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาแนะนำต้นโชคเก้าชั้นแบล็กนะครับ มาดูว่าต้นนี้มีลักษณะอย่างไรนะครับ ต้นนี้ก็เคยนำเสนอมานะครับแต่ก็ สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆนะครับ แต่ก่อนเขาก็มี การด่างนะครับใบล่างๆนะครับใบนี้นะครับแล้วก็ใบนี้นะครับที่เรานำเสนอช่วงนั้นนะครับ ยังไม่มี ใบใหม่แล้วก็ใบนี้นะครับ วันนี้เราจะพูดถึงใบนี้นะครับ ลักษณะของ โชคเก้าชั้นแบล็กนะครับ ก็เมื่อเขาเปิดด่างแล้วนะครับ เขาก็จะมีความด่างแบบแบบนี้นะครับแบบ เกือบทั้งใบนะครับเป็นด่าง ฉลับ เกือบฮาฟนะครับ คือด่างทั้งใบเลยนะครับก็มีตรงกลางเล็กน้อยนะครับที่ไม่ด่างนะครับ แต่มาใบนี้นะครับเป็นลักษณะของด่าง กระจายนะครับ ก็ถึงบอกว่าโชคเก้าชั้นบางครั้งมันก็มีความไม่แน่นอนนะครับ ด่างด่างทั้งใบด่างทั้งใบนะครับแล้วก็ มาล่าสุดนะครับ ใบอ่อนนี้ก็ด่างกระจายนะครับ ใบนี้ก็เป็นด่าง แบบกระจาย ด่างจางๆนะครับสเตีย บวกกับฮาร์ฟครึ่งใบนะครับก็ มีความโดดเด่น มากนะครับสำหรับต้นแบ็คต้นนี้นะครับแล้วก็ ใบนี้ครับใบอ่อนก่อนล่าสุดมีความ ด่างนะครับแล้วก็กระจายมีความเป็นลักษณะแดงชมพูนะครับ อมม่วงนะครับอย่างเนี้ยออกสีม่วงแล้วนะครับ ครับสังเกตจะมีความเป็นม่วงเลยนะครับใบนี้นะครับ เริ่มกัดอ่าเริ่มกัดเปลี่ยนสีเริ่มให้สีนะครับ เริ่มเปิดสีนะครับก็เป็นสิ่งที่ หลายๆคนก็ เฝ้าดูนะครับว่าโชคเก้าชั้นของตนนะครับ มีความโดดเด่นและมีความ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยเฉพาะความด่าง ในแต่ละใบนั้นนะครับจะมีความด่างที่ ให้เราน่าติดตาม ในทุกๆใบนะครับต้นนี้ก็มีความสวยงามนะครับ ด่างทรงกอก็ใบก็กระจายสลับกันวนเวียนนะครับ ตามวงรอบนะครับก็สวยงามนะครับ ก็เราดูใบต่อๆไปนะครับเขาจะเปิดด่างมากกว่านี้ไหมนะครับ สองใบล่าสุดก็มีความด่าง อม ม่วงอมแดงนะครับ ใบนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับต้องรอดูสักพักหนึ่งก็คง พอดูจาก กระดูกแล้วเขามีความใกล้เคียงกันนะครับ พื้นใบก็น่าจะออกมาเป็นสีโทนนี้นะครับ ลักษณะสีออกแดงอิฐนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีการเพิ่มสีมากขึ้นใน ในใบต่อๆไปนะครับ นี้เราก็มาแนะนำต้นโชคเก้าชั้นต้นนี้นะครับ ก็มีความโดดเด่นสวยงามนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ฝนตกชุกนะครับ ตกทุกวันนะครับ ประมาณหนึ่งสัปดาห์มาแล้วนะครับ ก็ทำให้ต้นโชคเก้าชั้นของเราก็ ความชื้นได้ครับ แต่แดดไม่มีครับ ก็ทำให้สี drop เหมือนกันนะครับ การที่สีจะเด่นชัดหรือจะ เปิดสีนะครับ ก็ต้องมีแดดด้วยนะครับ ไม่ใช่มีแต่ความชื้นอย่างเดียว แดดมาพร้อมความชื้นนะครับ ก็จะบวกกันทำให้ เกิด การ เจริญเติบโต การเปิดสีเปิด ใบให้ชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะความด่างต่างๆนะครับ เขาก็ต้องการอาศัยแสงแดดและก็ความชื้นนะครับ นี้เราก็แนะนำต้นโชคเก้าชั้นต้นนี้นะครับ ให้ ทุกทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็น ไม้ ดำนะครับ แต่มีความด่างนะครับ ด่าง กำลังเปิด หลายๆใบนะครับ ลักษณะก็ มีความด่างที่แตกต่างกันนะครับ จะได้นำมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อมีการเปิดใบใหม่นะครับ หรือมีความด่างที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ วันนี้เราก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ